สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้นะครับ จะพาไปดูเจ้า HORNERT สองสองห้าพระเอกของเรานะครับ มาดูรอบๆคันกันครับว่าเขามีลูกค้าแบบไหนกันบ้างนะครับผมไปดูเลยครับ
อ่าครับแล้วก็มาดูด้านหน้านะครับอ่าด้านหน้าเขายังหล่อเลยนะครับไฟโปรเจคเตอร์สองดวงนะครับหน้าตาคล้ายทรานส์ฟอร์เมอร์เลยครับไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี นะครับผมอ่า body เขาก็จะค่อนข้างใหญ่ดูบึกบึนนะครับผมอ่าเดี๋ยวมาดูด้านหน้าครับด้านหน้าเป็นโช้คอัพนะฮะแบบ coil spring ทั้งซ้ายและขวาทั้งหน้าทั้งหลังครับซับแรงกระแทกได้ค่อนข้างดีนะครับผมไม่ค่อยแข็งกระด้างซับได้ดีมากจริงครับรุ่นนี้แล้วก็ด้านหน้าเป็นแบบปีกนกนะครับอิสระทั้งซ้ายและขวานะครับสามารถอัดจระบีนะครับ service ได้เลยนะครับเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์แบบสี่จังหวะนะครับหนึ่งลูกสูบสองวาล์วนะครับจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงด้วยคาร์บูเรเตอร์นะครับแบบสูญญากาศนะครับตรงนี้จะค่อนข้างจ่ายน้ำมันได้เสถียรและประหยัดน้ำมันนะครับผมกับเจ้าคาร์บูเรเตอร์ลูกนี้นะครับเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ automatic นะครับขับเคลื่อนด้วยสายพานนะครับทดด้วยโซ่ด้านหลังนะครับผมขนาดขอบล้อยังคงเป็นสิบนิ้วอยู่นะครับคุณลูกค้านะครับบิดอย่างเดียวเลยนะครับตรงนี้เรามาดูด้านท้ายกันบ้างครับด้านท้ายมีอะไรกันบ้างครับสำหรับด้านท้ายนะครับอ่าก็จะเป็นดิสเบรกเหมือนกันนะครับเบรกให้ท่านอย่างมั่นใจเบรกหยุดได้อย่างมั่นใจด้วยดิสเบรกจานดิสเบรกขนาดใหญ่นะครับผมหัวบอลจอยเป็นหัวบอลจอยขนาดมาตรฐานนะครับที่ติดมาจากโรงงานนะครับสามารถลากจูงได้นะครับผม ปลายท่อนะครับปลายท่อเป็นทรงสามเหลี่ยมนะครับคล้ายๆก็เรียกว่าเรียกว่าอาคานะครับอาคาอาคาปวิอะไรประมาณนั้นนะครับอ่านะครับ มาดูด้านขวาครับเกียร์เขาอยู่ด้านขวานะครับเกียร์เขาก็จะง่ายเข้าง่ายนะครับผมนะมีแค่สองเกียร์นะครับเกียร์เดินหน้าและถอยหลังนะครับเป็นเครื่องยนต์ automatic บิดอย่างเดียวไม่ต้องบีบคลัตช์ใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับอ่าเดินหน้าและถอยหลังครับผมขับง่ายครับระบายความร้อนด้วยอากาศนะครับผมโดยใช้ใบพัดเป็นตัวระบายความร้อนนะครับผมกุญแจนะครับกุญแจกุญแจเป็นแบบ keyless start ให้คุณลูกค้าเลยนะครับสองดอกด้วยกันนะครับสามารถสตาร์ทได้เลยครับอ่าติดแล้วครับผมลูกค้าอย่างเฟี้ยวอย่างเฟี้ยวอย่างหล่อฮะครับอ่าตัวนี้รีโมทได้เลยนะครับผมคันเร่งนะครับคันเร่งในบนสไตล์แบบ ATV นะครับใช้หัวโป้งกดนะครับผมแต่ถ้าท่านใดไม่ถนัดอยากใช้แบบบิดก็ติดต่อมาครับเรามีชุดเซ็ตชุด kit ให้ครับเปลี่ยนให้กับลูกค้าได้ครับอ่ามาดูหน้าจอครับอ่าหน้าจอสีสวยนะครับแพรวๆเลยครับนะครับมีบอกความเร็วบอกสถานะของเกียร์นะครับผม วัดรอบนะครับแล้วก็ระยะกิโลให้กับลูกค้านะครับแล้วก็มีเกจน้ำมันบอกให้ด้วยนะครับอ่าสตาร์ทมืออยู่ด้านซ้ายมือนะครับนี่คือปุ่มสตาร์ทนะครับขับเคลื่อนง่ายครับแค่บีบเบรกและสตาร์ทรถท่านก็สตาร์ทแล้วครับผม รอบครับสวยครับ body ขนาดใหญ่บึกบึนเลยครับสวยงามเลยครับคุณลูกค้าสนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับ BoyATV นะครับหรือสนใจมาทดลองรถติดต่อมาดูรถตัวจริงกันได้ที่ลาดพร้าวแฮปปี้แลนด์กรุงเทพนะครับผม inbox กันเข้ามาเลยนะครับตามเบอร์โทรแล้วก็ไลน์ ไอ ดี ที่ทิ้งไว้ให้เลยนะครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวพบกันใหม่ครับ อี พี หน้าครับผมวันนี้สวัสดีครับผม